ล่องไพรเจ้าป่าน้อยอินทนนท์ ตอนที่เจ็ด สะแหล่ง ข้าพเจ้าได้ฟังก็หัวเราะ กลับไปสมทบกับคุณวรภาที่นู่นดีกว่า ประเดี๋ยวถึงค่อยพูดจากัน ผมกำลังต้องการตัวคุณเหลือเกิน ถ้าหมดงานในหน้าที่แล้ว และสามารถไปด้วยกันได้ ร้อยเอกเรืองเลิกคิ้วอย่างประหลาดใจ ไปไหนคุณศักดิ์ แล้วใครกันคุณวรภาของคุณ แกอาจเป็นวรภาของใคร แต่ไม่ใช่ของผม ข้าพเจ้าบอก พูดกันสั้นๆ คุณวรภาคือหัวหน้าคณะ นายของผมกับตาเกินในการเดินทางครั้งนี้ คงจะเป็นเศรษฐีนี อยากเห็นชีวิตป่า เพราะเบื่อชีวิตเมือง ร้อยเอกเรืองพึมพำ พางขอตัวคณะนายทหารต่างด้าว เดินตามข้าพเจ้าไป หรือไม่งั้นก็แม่ม่ายที่ผิดหวังในความรัก ออกจาริกแสวงบุญ ข้าพเจ้าถอนใจ ตรงกันข้าม คุณวรภาเป็นนายแพทย์ สาวและสวยเสียด้วย กำลังออกติดตามคุณพ่อของเธอ ที่สาบสูญไปในป่า ระหว่างชายแดนไทย พม่ามาช้านานแล้ว ร้อยเอกเรืองหยุดชะงักกับที่ สีหน้าบอกความตื่นเต้น น้ำเสียงก็เต็มไปด้วยความกระตือรือร้น คุณศักดิ์หมายถึง คุณพระพิสนวนาศาสตร์ ที่ใครต่อใครพยายามติดตามกันมานักแล้ว ข้าพเจ้าพยักหน้า คุณพระพิสน นั่นแหละคุณพ่อของคุณวรภา แต่คุณรู้ข่าวอะไรบ้างเกี่ยวกับคุณพระ เปล่า แม้จะประจำการอยู่ที่นครสวรรค์ ต้นทางซึ่งจะไปสู่ภูมิประเทศและสถานที่ซึ่งเข้าใจกันว่า คุณพระยังมีชีวิตอยู่ ระหว่างชาวป่าหรือชาวเขาเหล่านั้น ร้อยเอกเรืองก็มิได้มีความรู้กว้างขวาง หรือได้ความรู้ขึ้นมากไปกว่าที่เราทราบมาแล้ว อย่างไรก็ดี เมื่อถึงที่ ข้าพเจ้าสั่งให้ปงช้างพักอยู่ชั่วคราว และแนะนำให้รู้จักกับวรภา คำบอกเล่าของร้อยเอกเรืองตอนหนึ่ง ซึ่งหลุดออกมาระหว่างเราสนทนากัน ทำให้ทุกคนหูชันขึ้นมาด้วยความสนใจ ผมเคยพบหลายคนที่ล้มเหลวกลับมาจากการติดตาม เพราะทนกับความลำบากและภัยที่ต้องเผชิญไม่ไหว ร้อยเอกเรืองเล่า นอกจากนั้นผมยังได้พบกับ พวกพรานเก่าๆที่เคยท่องเที่ยวอยู่ในบริเวณที่กล่าวแล้ว ทุกคนรายงาน ต้องกันอยู่อย่างหนึ่งว่า แม้จะไม่เคยผ่านเข้าไปถึงหุบเขาเอื้องจำปาสีขาว หรือพบชาวเขาที่กล่าวกันว่ากักตัวคุณพระไว้ ก็มีเหตุผลหลายประการที่จะเชื่อได้ว่าคนเผ่านี้มีอยู่จริง บ้างจากคำบอกเล่าของคนเก่าแก่ประจำตำบล ที่เคยเดินทางผ่านไปมาระหว่างไทยกับพม่า และบ้าง ก็จากพวกที่เคยค้าขายติดต่ออยู่กับกะเหรี่ยงบนเขา ว่าคนพวกนี้หน้าตาก็เหมือนกับไทยเดิม ที่เราพบกันในแสนหวีและแคว้นฉาน เพียงแต่ขนบประเพณีเท่านั้น ไม่รู้ว่ารับมาจากไหน จะทำอะไรต้องเกี่ยวกับเอื้องจำปาไปเสียทั้งนั้น ไม่เชื่อในการดับสูญของชีวิต หากมีศรัทธาแก่กล้าในการกลับชาติ ไม่บูชาอะไร ไม่นับถืออะไรนอกจากสะแหลง ซึ่งเป็นเทวรูปประจำเผ่าพงของเขา วรรณภาหันมาสบตาข้าพเจ้าโดยเร็ว ข้าพเจ้าหันไปมองดูตาเกิน กะเหรี่ยงชราหันไปจับสายตาอยู่กับสางคำ เจ้าควานช้างไม่รู้จะทำอย่างไร ก็ได้แต่ก้มหน้าเอานิ้วเขี่ยดินเล่น สแลง วรภาพึมพำ คราวนี้เราได้ความละคุณศักดิ์ ว่ามันเป็นอะไร สแลงผู้ไม่ชอบการบูชาด้วยอะไร นอกจากเอื้องจำปาสีขาวบริสุทธิ์ สแลงผู้ไม่ชอบ เส้นสังเวยด้วยอะไร นอกจากเลือดเนื้อของมนุษย์ เป็นไปได้ไหมคะคุณศักดิ์ ว่าศรัทธาในความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ ที่คนเผ่านั้นมีต่อเทวรูปองค์นี้เอง ที่ทำให้เจ้าหัวหน้าปกครอง ชาวป่าหรือชาวเขาเหล่านี้อยู่ได้ ข้าพเจ้าก้มศีรษะเนิบเนิบ อะไรอะไรเป็นไปได้ทั้งนั้นคุณวรรณภา เมื่อคนเราอยู่ในป่าและเชื่อถือในอภินิหาร ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกินไป เป็นวิสัยของมนุษย์มาแต่ไหนแต่ไรเสียแล้ว ที่จะหวาดกลัวในสิ่งที่ตนหาเหตุผลไม่ได้ และสิ่งใดที่มนุษย์ไม่รู้ มนุษย์ก็จะโยนบาปหรือบุญให้แก่อำนาจศักดิ์สิทธิ์เสมอไป อย่างคนที่ไข้มาลาเรียขึ้นสมอง ล้มฟาดคาชามข้าวสิ้นชีวิต เขาก็อ้างว่าเพราะไปทำอะไรผิดผีผิดเจ้าเข้า คนเหล่านี้จึงได้หวาดกลัวกันมากมายถึงเพียงนั้น วรภา ชายตาไปทางสังคำ แต่เจ้าควานช้างลุกหายไปจากที่นั่นเสียแล้ว ตั้งแต่รู้ข่าวคุณพระหายเป็นต้นมา ผมพยายามหาโอกาสอยู่หลายครั้ง อยากจะชวนคุณศักดิ์ลองออกติดตามดูสักพัก ร้อยเอกเรืองกล่าวต่อไป แต่ก็ไม่สำเร็จ เวลาราชการมันมัดมือเสียจนกระดิกตัวไม่ได้ พอเขาให้ลาพักเพื่อตอบแทนความดีความชอบเป็นพิเศษ ก็โดนขอร้องให้ พาพวกเทวดานั้นออกมาที่นี่อีก จนแทบจอดไปเพราะไอ้โจรกกหนัง แต่ราชการคุณเรืองเสร็จเรื่องหรือยังข้าพเจ้าถาม อ๋อ ต่อจากนี้ก็ไม่มีอะไร นอกจากรายงานผลของการสำรวจและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ร้อยเอกเรืองบอก แต่ข้อนั้น ร้อยโทการผู้ช่วยของผม กับพันตีเบา เขาว่ากันได้ ผมเป็นไทยแก่ตัวที่จะพักผ่อนตามที่เขาอนุญาตให้ลาต่อไปอีกห้าสิบวัน มันพอทีเดียวสำหรับการเดินทางครั้งนี้ข้าพเจ้าว่า แต่ผมไม่ได้เตรียมตัวมาเลยนี่ สำหรับการเดินทางอย่างนั้น ร้อยเอกเรืองค้าน จะแปลกอะไร คุณเตรียมตัวมาราชการเรื่องนี้อย่างไร ไปอย่างนั้นแหละ หยุกยาหรือปืนผาหน้าไม้ใช้กับผม ร้อยเอกเรืองเกาคางนั่งนิ่งอยู่สักครู่ ก็พยักหน้าเนิบเนิบ ตกลง เขาบอก วรภาได้ฟังก็ร้องอุทานออกมาเบาๆด้วยความตื่นเต้น สีหน้าที่กร้านแดดจากการเดินทางของหล่อน เรื่อเป็นสีชมพู ในตาทั้งคู่เป็นประกายขณะที่เอ่ยขึ้นว่า คราวนี้คุณศักดิ์กับตาเกินคงไม่ขาดอะไรอีกแล้วไม่ใช่หรือคะ ร้อยเอกเรืองหันมามองดูข้าพเจ้าอย่างสงสัย แต่ก่อนที่จะทันตอบอะไรออกไป วรภาก็เอ่ยขึ้นมาอีก คุณศักดิ์กับตาเกินบ่นถึงคุณตั้งแต่ออกจากปากน้ำโพมา จนกระทั่งดิฉันอดคิดไม่ได้ว่า สิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดไปในการเดินทางครั้งนี้ ข้าพเจ้าหัวเราะ เป็นธรรมดาเหลือเกินที่ผมและตาเกิน อดคิดอย่างนั้นไม่ได้ เราเคยสุขเคยทุกข์ ตรากตรำลำบาก และเคยเกิดเคยตายร่วมกันมาในป่า เสียจนรู้สึกว่าแยกจากกันไม่ออก บอกกับใครก็ไม่ถูก จนกว่าจะได้พบกับตัวเอง วรภาก้มศีรษะเนิบๆดิฉันคิดว่า ดิฉันพอจะเข้าใจ ไม่มีอะไรจะทำให้คนเรารู้จักตัวของตัวเท่ากับอยู่ในป่า ไม่มีอะไรจะทำให้คนเรารู้จักชีวิต และมิตรแท้หรือเทียมเท่ากับการผ่านภัยอันตรายใดๆ ที่ป่าจะพึงมีได้ร่วมกัน ถ้าเพียงการผจญภัยเท่าที่ดิฉันได้พบมา ในการเดินทางมานี่ ยังถึงเพียงนั้น ดิฉันรู้ดีว่า ชีวิตที่สมบุกสมบั่นมาด้วยกันอย่างโชกโชนของพวกผู้ชาย อย่างคุณกับคุณเหลืองและตาเกิน จะมีความผูกพันต่อกันอย่างแน่นแฟ้นถึงเพียงไหน แต่คราวนี้ ผมต้องการคุณเหลืองยิ่งกว่าครั้งหนึ่งครั้งใดมา ก็เพราะเป็นการเดินป่าในภูมิประเทศที่ผมไม่ค่อยคุ้นเคย ข้าพเจ้าบอก นอกจากได้รับจากความทรงจำของสางคำ กับแผนที่เท่านั้น ร้อยเอกเลืองมองหน้าข้าพเจ้าเขม็ง แผนที่อะไรกัน แผนที่การเดินทาง ของคุณพระที่คุณวรภา ทำไว้จากรายงานของพนักงานป่าไม้ที่หนีรอดกลับมาได้ แต่ก็หายเสียแล้ว นอกจาก วรภาสอดขึ้นอย่างฉับพลันทันใด มันยังอยู่ในความทรงจำของดิฉัน แจ่มชัดเหลือเกินค่ะ คิดว่าพอจะร่างขึ้นใหม่ได้ ร้อยเอกเลืองบุ้ยปากให้สัญญาณ บอกใบ้ไปที่สางคำ ซึ่งขณะนั้นกำลังยืนพิงต้นไม้ ซึ่งขณะนั้นกำลังยืนพิงต้นไม้ลูบคลำเล่นอยู่กับงวงช้าง ห่างจากเราออกไป พลางกระซิบว่า อย่าไว้ใจมันนักเจ้าคนนั้น ทำไมข้าพเจ้าถาม คุณรู้จักมันหรือ จะว่ามากก็ได้ไม่รู้จักเลยก็ได้ร้อยเอกเลืองตอบผมเคยพบเข้าไปป้วนเปี้ยนอยู่ในตลาดปากน้ำโพเสมอ ใช้เงินเหมือนใช้เบี้ยทั้งทั้งที่ฐานะและอาชีพเพียงควานช้าง เอาทุกอย่างไม่ว่าเหล้าไม่ว่าผู้หญิงหรือการพนัน ถึงกระนั้นนอกจากชื่อ ซึ่งผมคิดว่ามันตั้งเอาเองตามใจชอบ ก็ไม่มีใครรู้ว่าหมอนี้เป็นใครมาจากไหน มีรายได้พิเศษอะไร นอกจากนั้น ผมแน่ใจเหลือเกินว่า เราพบกันบ่อยครั้ง ควรจะรู้จักผมดี แต่เห็นไหมแทนที่จะทักทาย กลับลุกหนี บางทีอาจจะเนื่องมาจาก ความกลัวตามวิสัยคนป่าของมัน พ่อรู้ว่าคุณเหลืองเป็นนายทหารก็ได้ข้าพเจ้าอธิบาย ร้อยเอกเรืองสั่นศีรษะเป็นไปไม่ได้ มันไม่ใช่คนป่า มันไม่ใช่ควานช้างธรรมดาอย่างที่คุณเข้าใจ อยากให้คุณเห็นเวลามันใช้ชีวิตอยู่ตามตลาดปากน้ำโพเหลือเกิน จึงจะเข้าใจว่าไอ้สางคำไม่ต่างอะไรกับคนที่ได้รับการศึกษามาเป็นอย่างดี แทนที่จะเป็นชาวป่าชาวดงอย่างที่เราเข้าใจ วรภาถอนใจ คุณเรืองคิดว่าเขาจะเป็นภัยแก่เราในการเดินทางครั้งนี้งั้นหรือคะ เปล่า ผมไม่ได้คิดไกลถึงเพียงนั้น เขาออกตัว ข้อนี้เป็นภาระที่คุณศักดิ์คงจะพิจารณาเป็นอย่างดีแล้ว ว่าควรไม่ควรแค่ไหน เพียงใด แต่เรื่องทั้งหมดมันอยู่ที่ใจของสางคำเอง ถ้าคิดช่วย ความชำนาญภูมิประเทศภาคนี้ของเขา จะเป็นประโยชน์แก่เราอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ถ้าไม่เล่นด้วย นอกจากเราจะไม่ได้รับความสะดวกจากการช่วยเหลือของเขา บางทีการเดินทางครั้งนี้ของเราก็อาจจะล้มเหลวเสียก่อนที่จะถึงที่อยู่ของคุณพระ แต่ไหนๆเราก็มาลึกถึงเพียงนี้แล้ว จะต้องพยายามหาทางแก้ไขต่อไป วรภาเม้มริมฝีปากแน่น ในตาเป็นประกาย ครับใจผมก็อย่างเดียวกัน ร้อยเอกเรืองบอก ได้รับความช่วยเหลือหรือไม่ได้รับจากสางคำ เราควรพยายามกันต่อไปจนกว่าจะถึงที่สุด แต่พูดต่อไป คุณวรภา อย่าหันหน้าไปมองทางนั้น ให้มันระแคะระคายว่าเรากำลังพูดถึงมันหรือสนใจในตัวมัน ตลอดเวลาข้าพเจ้ารู้ดีว่า เจ้าควานช้างอาจจะก้มหน้าเล่นอยู่กับงวงของช้าง อันเชื่องของมัน อย่างไม่สนใจใยดีต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดในโลกทั้งนั้น แต่ตลอดเวลาเหมือนกัน สายตาของมันชำเลืองมาจับอยู่ทุกอิริยาบถของเรา ราวกับจะอ่านข้อความที่เราสนทนากัน จากความเคลื่อนไหวของริมฝีปาก สางคำยืนพิงต้นไม้อยู่นาน จนกระทั่งร้อยเอกเรืองขอตัวกลับไปสั่งงานแก่ผู้ช่วย และเจรจากับหัวหน้าคณะนายทหารต่างด้าวตามมารยาทในการที่เขาจะต้องแยกทางไปกับเรา เจ้าควานช้างจึงหันหลังกลับเดินเลียบฝั่งลำธารหายลับไประหว่างสุมทุมพุ่มไม้ตามนิสัยอันเคยชินเช่นทุกวันมา